สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงข่าววงในจากแหล่งข่าวที่ช่วงนี้เนี่ยปล่อยมารัวๆเลยเลยครับผมจากตัวของ Daniel อาร์ พี เค นั่นเอง ก็เป็นคนที่มักจะปล่อยข่าววงในออกมานะ แล้วก็ตรงอยู่หลาย ๆ เรื่องเลย แต่อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าใช่ว่าจะตรงทุกเรื่องนะครับผมแต่แค่เรียกได้ว่าส่วนใหญ่มันตรง สาเหตุที่อาจจะไม่ตรงเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาพูดมั่วนะ แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่า Marvel เนี่ยเปลี่ยนแผนก็ได้ หรือว่าเตรียมแผนเอาไว้หลอกอยู่แล้ว เฮ้ย มันมีหลายตัวเรื่องไง หนัง Marvel เองเนี่ยเขาเตรียมบทเตรียมฉากอะไรกันไว้เยอะมากๆ แล้วยิ่งช่วงนี้เองเนี่ย Marvel เองก็มีการปรับแผนอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่า Marvel เขาก็จะเริ่มกลับมาไม่ได้ปั้นตัวละครใหม่แล้ว เอาตัวละครเก่าๆที่มันนิยมมากๆเนี่ยเอามาทำโปรเจกต์ดีกว่า อย่างจอภาค ห้า เนี่ยก็เริ่มที่จะคุยเอาคริสเฮมเวิร์ดกลับมาแล้วถูกไหมแล้วก็มีข่าวว่าอยากจะนำนักแสดงเก่าๆ อย่างตัวของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์กลับมา ตอนนี้เองเนี่ยก็มีข่าวจากแดเนียล อาร์ พี เค เนี่ยแหละครับ บอกว่า Marvel เองเนี่ยกำลังหารือเรื่องการที่จะทำโปรเจกต์หนังเดี่ยวของ Scarlet Witch ออกมาครับ เพราะว่าตัวของวานด้าก็เป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมมากๆ แล้วก็เป็นตัวละครที่โอ้โห มีการเดินทางที่ roller coaster มากๆใน MCU เลยถูกไหมเริ่มจากการเป็นตัวร้ายก่อนด้วยซ้ำแล้วก็เป็นตัวดี สักพักหนึ่งเป็นตัวร้ายใหม่ เรื่องของเธอมันแบบ dramatic แล้วก็เป็นตัวละครที่ทรงพลังมากๆ แฟนๆ ชอบมาก ตัวละครนี้มีการปรากฏตัวเนี่ยมาทั้งในหนังแล้วก็มาในซีรีส์แล้วก็เป็นตัวร้ายหลักในหนังด้วยถูกปะมันทำให้เรื่องราวของเธอแฟนๆ อยากได้เรื่องราวเดี่ยวๆบ้าง อยากเห็นวานด้าเป็นฮีโร่บ้างอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้มีการพูดคุยถึงเรื่องการทำหนังเดี่ยวของเธอขึ้นมา แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยพลังของวานด้าตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นพลังจาก Infinity Stone แต่หลังๆแล้วอ่ะเราก็ได้รับการเปิดเผยมาถูกไหมว่าจริงๆแล้วพลังของวานด้ามันคือเวทมนต์ที่เรียกว่า Chaos Magic นั่นเอง แล้วนอกจากการจะเปิดตัวพลังของวานด้าในซีรีส์ WandaVision แล้วนะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยมาเวลก็ยังมีการเปิดโลกเวทมนต์ถูกไหมนำตัวของแม่มดอากาธาฮาร์กเนสมา ซึ่งตัวของแม่มดอากาธาฮาร์กเนสก็มีซีรีส์แยกเดี่ยวของเธอไปอีกนะครับผมเป็น spin-off ออกมา ที่ตอนแรกเนี่ยชื่อว่า Agatha Coven of Chaos แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Agatha Darkhold Diary นั่นเองครับ เดี๋ยวอันนี้เรามาเจาะกันในคลิปถัดไปนะว่าเฮ้ยซีรีส์ Agatha เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แต่เรามาพูดถึงหนังเดี่ยวกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าจะเป็นหนังเดี่ยวของ Scarlet Witch มาแล้วก็อย่างแรกเลยถ้ามันจะเป็นหนังเดี่ยวเนี่ยแปลว่า Scarlet Witch เป็นตัวเอกนะครับ ในหนังเรื่องนี้เธอน่าจะได้กลับมาเป็นตัวดีอีกครั้งหลังจากที่เฮ้ยมันเริ่มมาร้ายแล้วแล้วเป็นดีแล้วเนี่ยร้ายแล้วแล้วกลับมาดีอีกรอบ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือถ้าเราไปดูตามหนังสือ Official Timeline ของ Marvel เนี่ยเขาจะบอกว่าตัวของวานด้าในจักรวาลหลักเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายนะเพื่อเป็นการทำให้จักรวาลไม่ต้องเจอภัยร้าย ซึ่งก็คือตัวของเธอเอง นั่นแปลว่าตัวของวานด้าในจักรวาลหลักตายไปแล้วหรือเปล่า ทีนี้เองเนี่ยการจะทำหนังออกมามันก็เลยเป็นที่น่าคิดของแฟนๆแล้วกันว่า Marvel จะเล่นประเด็นไหนนะครับจะให้วานด้าเนี่ยรอดออกมาหรือเปล่าถ้าจะทำแบบนั้นก็ทำได้เหมือนกันเพราะว่าในการตีความของหนังสือ Marvel Official Timeline ใน MCU Official Timeline อ่ะมันไม่ได้เขียนว่าวานด้าฆ่าตัวตายแบบชัดเจนอ่ะแต่มันบอกเป็นในๆมากกว่านะครับผมแต่ทุกคนเขาก็ตีความกันว่าแปลว่าวานด้าเนี่ยโอเคตัดสินใจที่จะไม่เป็นภัยต่อจักรวาลแล้วโดยการจัดการตัวเองนั่นเองมันก็เลยโอเคแปลว่าวานด้าน่าจะฆ่าตัวตายแต่ถ้า Marvel จะเฮ้ยเปลี่ยนใหม่ให้วานด้าไม่ตายเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับหรือในอีก choice หนึ่งเนี่ยนะครับผมอาจจะทำเป็นเรื่องราวที่เล่าถึงวานด้าจากจักรวาลอื่นก็ได้เพราะว่ามีวานด้าอีกคนนึงเหมือนกันนะที่ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วก็มีเรื่องราวที่ดูจะน่าสนใจด้วยแล้วเดี๋ยว Marvel เขาเล่นเรื่อง multiverse อะไรอยู่แล้วถูกไหมแล้วถ้าจะทำโปรเจกต์หนังวานด้าเนี่ยก็น่าจะมาหลังจากจบเหตุการณ์ Avengers Secret War อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อาจจะเอาวานด้าจากจักรวาลใหม่เข้ามาได้เหมือนกันเพราะผมคิดว่าหลังจากจบ Secret War เนี่ย Marvel ก็คงจะปิด multiverse เลยก็คือรวมจักรวาลทุกอันเนี่ยมันเหลือเพียงจักรวาลเดียวเท่านั้นก็จะเอาตัวละครที่อาจจะตายไปแล้วเนี่ยกลับมาได้นะครับผมแล้วก็มารวมเลยอาจจะเป็นวานด้าจากอีกจักรวาลแต่ต้องมารวมในจักรวาลที่มันเกิดขึ้นหลังจากเกิดอีเวนต์ Secret War นั่นเองแล้ววานด้าคนนั้นก็คือวานด้าที่เป็นแม่ของลูกนั่นเองครับวานด้าจากจักรวาลแปดสามแปดตรงนี้เองเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวของเธอคนนั้นได้เหมือนกันซึ่งข้อมูลในเรื่องราวตรงนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานี่เป็นช่วงเริ่มต้นมากๆถึงการพูดถึงโปรเจกต์หนังเดี่ยวของวานด้าอาจจะเกี่ยวกับโลกเวทมนต์อาจจะเกี่ยวกับตัวของอากาธาหรือว่าอาจจะมีสมาคมแม่มดอะไรมาเกี่ยวอีกก็ได้หรือว่าในตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงเวลาอันไกลถูกไหมมันลามไปถึงตอนจบ Secret War แล้วว่ามันอาจจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องของอากาธาแล้วก็ได้นะครับอาจจะเปิดเรื่องใหม่เอาเรื่องใหม่เอาเรื่องอื่นๆมาแทนทั้งหมดเลยอ่ะแบบเป็นเรื่องใหม่เล่าเรื่องอื่นๆที่ Marvel ต้องการจะเล่าไปเลยอ่ะก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยน่าสนใจมากๆว่า Marvel จะเลือกเล่นประเด็นไหนหลักๆมันมีอยู่สองทางถ้า Marvel ต้องการจะทำหนังเดี่ยวของวานด้าออกมานั่นก็คือใช้วานด้าจากจักรวาลหลักที่ดูเหมือนว่าจะตายไปแล้วกับใช้วานด้าจากจักรวาลแปดสามแปดนั่นเองครับหรือไม่ก็ผุดวานด้าจากจักรวาลอะไรก็ไม่รู้มาเลยแหละอ่ะอันนี้ต้องรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไงนะครับและนี่ก็คือการอัปเดตข่าวเกี่ยวกับหนังเดี่ยวของ Scarlet Witch หรือว่า Wanda Maximoff ที่มีการพูดถึงกันอยู่นะช่วงนี้ในข่าววงในของทางฮอลลีวูดของทาง Marvel อันนี้ย้ำก่อนว่าเป็นข่าววงในมันยังไม่ได้ Official ออกมานะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทียังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ